มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีน้ำเงินเด่นงามอารามกลางใจ เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ก้าวล้ำนำรู้ตนวิทยาการทั้งมวลรวมกัน สามัคคี ร่วมใจร่วมสร้างสรรค์ เพื่อมหาพิชัยมงกุฎรักเถิดมัน เถิดแด่องค์ราชันถวายชีวี
ดอกบัวบานไม่รู้โรยรา
เหมือนปัญญาแจ่มจ้าทาตรี จะจะลองยืนยงศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีน้ำเงินเด่นงามอารามกลางใจ เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ก้าวล้ำนำรู้ตนวิทยาการทั้งมวลรวมกัน สามัคคีร่วมใจร่วมสร้างสรรค์ เพื่อมหาพิชัยมงกุฎรักเถิดมัน เถิดแด่องค์ราชันถวายชีวี
ดอกบัวบานไม่รู้โรยรา
เหมือนปัญญาแจ่มจ้าทาตรี จากกันลองยืนยงศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการชวนกันมานั่งคุย BY BUSIT ค่ะ ทาง FM 89.5 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมทรธัญบุรี ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมทรตะวันออก เขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับวันราชมงคลค่ะ วันราชมงคลนะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชทานนาม ให้แก่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ที่เรียกว่าสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล โดยเมื่อปีพ.ศ. 2531 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน ชื่อให้แก่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ว่าสถาบันศึกษา สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งหมายความว่า สถาบันเทคโนโลยีอันเป็นมิ่งขวัญมงคลแห่งพระราชา ในวันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2531 จึงถือว่าเป็นวันราชมงคล ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่ง ได้จัดกิจกรรมต่างๆ ในวันดังกล่าวเป็นประจำของทุกปี เพื่อแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ในด้านการจัดการศึกษา สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล มีภารกิจหลักก็คือ การจัดการศึกษา การทำวิจัยสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม ทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยในที่นี้จะมีการศึกษาตั้งแต่ระดับการศึกษาปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ได้รับการยกย่องในฐานะว่าเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่ง ตามพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล พุทธศักราช 2548 ซึ่งประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 18 มกราคม 2548 ในที่นี้ทั้ง 9 ราชมงคลได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ทั้งหมดนี้คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่ง จากหนังสือจารึกราชมงคลกับคำกล่าวของท่านศาสตราจารย์ สวาทชัยคุณา อธิการบดีท่านแรก ผู้บุกเบิกสถาบัน กล่าวถึงพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรกของสถาบันไว้ว่า ล้นเกล้าพระปิยมหาราชปลดปล่อยทาสให้เป็นไทยฉันใด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันทรงเป็นผู้ปลดปล่อยนักเรียนอาชีวะชั้นสองให้เป็นไทยฉันนั้น นับจากปีแรกที่ได้เริ่มสถาปนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาในปี 2518 และดำเนินการการจัดเรียนการเรียนการสอนเรื่อยมานั้น จนกระทั่งถึงวันแห่งความภาคภูมิใจ ในอีก 6 ปีต่อมา ในปี 2524 เป็นวันแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจสูงสุดของชาวราชมงคล เมื่อบัณฑิตอาชีวศึกษา ซึ่งพัฒนามาจากนักเรียนชั้นสองของสังคม มีโอกาสรับพระราชทานปริญญาบัตรกับพระหัตถ์ของพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุด สมเด็จพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรกของบัณฑิตวิทยาลัย เทคโนโลยีอาชีวศึกษา ณ อาคารใหม่สวนอัมพร ในปีพุทธศักราช 2524 และอีก 3 ครั้งคือ ปีพุทธศักราช 2527 ปีพุทธศักราช 2530 และในปีพุทธศักราช 2533 และทรงพระกรุณาพระราชทานชื่อสถาบันให้ใหม่ว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งหมายความว่าสถาบันเทคโนโลยีอันเป็นมิ่งขวัญมงคลแห่งพระราชา ได้เสด็จพระราชทานปริญญาบัตรในนามมงคลใหม่จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล อีกครั้งไปในปีพ.ศ. 2533 ตั้งแต่ในปีพุทธศักราช 2534 เป็นต้นมาก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์มาพระราชทานปริญญาบัตรแด่บัณฑิตเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบัน และในวันราชมงคลของทุกปีนั้นจะตรงกับวันที่ 15 กันยายนของทุกปี ซึ่งจะเป็นวันสำคัญยิ่งของสำหรับคณาจารย์ บุคลากร ศิษย์เก่า และนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาในสังกัด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่งทั่วประเทศ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หรือรัชกาลที่ 9 ซึ่งทรงพระราชทานนามว่าราชมงคลให้แก่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา โดยในทุกปีนั้นนะคะ ในกิจกรรมวันราชมงคลในวันที่ 15 กันยายนของทุกปี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่ง จะจัดพิธีและกิจกรรมสำหรับเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยจัดกิจกรรมดังนี้ค่ะ พิธีอัญเชิญตาสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย ตาสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เป็นรูปวงกลม มีดอกบัว8กลีบล้อมรอบ ซึ่งหมายถึงอริยสัจ4และมรรคทั้ง8ซึ่งตาสัญลักษณ์ของราชมงคลนะคะ ทุกๆมทั้ง 9 ราชมงคลนะจะประกอบไปด้วย พระมหาพิชัยมงกุฎสัญลักษณ์ 9 หมายถึงรัชกาลที่ 9 ตาพระราชกัญญากร สัญลักษณ์แทนเครื่องหมายประจำพระองค์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 ดอกบัวทั้ง 8 กีบมรรค 8 ทางแห่งความสำเร็จ ดอกไม้ทิพย์ประจำยาม ทั้งสองข้างหมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองและเบิกบานและในพิธีนะคะ หรือกิจกรรมก็จะมีพิธีถวายราชสดุดี คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา จะร่วมกันถวายราชสดุดีเพื่อแสดงความจงรักภักดี และล้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พิธีมอบรางวัลและโล่เกียรติคุณ เป็นการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ศิษย์เก่า บุคลากร หรือบุคคลทั่วไปที่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและมหาวิทยาลัย และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับวันราชมงคลค่ะ ในที่นี้นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะที่ ได้เรียนรู้และได้ศึกษาหรือได้ทำงานใน ราชมงคลของเรานะคะ ร่วมรำลึกนะคะ ในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ แล้วก็ในวันราชมงคลนี้นะคะ เราก็มาร่วมรำลึกถึงนะคะ โดยเราจะมีกิจกรรมนะคะของราชมงคลตะวันออกนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนกรอบรูปนะคะ สามารถตามได้ที่ www RMUTTO นะคะ หรือแฟนเพจนะคะ RMUTTO ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ ในการเปลี่ยนรูปนะคะ ให้รูปใน Facebook ของท่านนะคะ เป็นกรอบของวันที่ 15 กันยายนนะคะ หรือวันราชมงคลค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ฟรีไม่เสียตังค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณรายการชวนกันมานั่งคุย BY BUSIT ค่ะ FM 89.5 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียง มทรธัญบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะ เขตพื้นที่จักรพงศ์ภูมินาถคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีน้ำเงินเด่นงามอารามกลางใจ เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ก้าวล้ำนำรู้ตนวิทยาการทั้งมวลรวมกัน สามัคคี ร่วมใจร่วมสร้างสรรค์ เพื่อมหาพิชัยมงกุฎรักเถิดมัน เถิดแด่องค์ราชันถวายชีวี
ดอกบัวบานไม่รู้โรยรา
เหมือนปัญญาแจ่มจ้าทาตรี จะจะลงยืนยงศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีน้ำเงินเด่นงามอารามกลางใจ เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ก้าวล้ำนำรู้ตนวิทยาการทั้งมวลรวมกัน สามัคคีร่วมใจร่วมสร้างสรรค์ เพื่อมหาพิชัยมงกุฎรักเถิดมัน เถิดแด่องค์ราชันถวายชีวี
ดอกบัวบานไม่รู้โรยรา
เหมือนปัญญาแจ่มจ้าทาตรี จะกันลงยืนยงศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคล